สวัสดีครับ พ่อผมอีกแล้วนะครับโตโต้ พี วัน สาขาภูเก็ต วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแนะนำ
Xplay five A I Box for BYD SEAL Monitor.
เริ่มต้นด้วยการนำสาย ยู เอส บี ของ Xplay ไฟว์ เสียบเข้าไปทางช่อง ยู เอส บี ของ BYD SEAL ครับ เตือนการใช้งานระบบ Apple CarPlay ครับ ใช่ แล้วก็เครื่องจะดับไปนะครับ รอ สิบห้า วินาทีแล้วเสียบใหม่นะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะติดขึ้นมานะครับ เป็นการซิงค์เพื่อทำการ calibrate หน้าจอของตัวจอให้เข้ากับขนาดไซส์ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมาแล้วก็ปรากฏหน้าตาที่เป็นแบบนี้ง่ายมากเลยครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ แชร์มือถือจากโทรศัพท์มือถือหรือใส่ซิมโทรศัพท์ก็ได้ครับ แล้วก็มาดูที่หน้าไอคอนของเขานะครับ แตะเข้าไปที่ Car เพื่อกลับหน้าเมนูหลักของตัวหน้าจอ BYD SEAL ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหน้าจอเขาก็จะพร้อมการทำงานนะครับ จะมีช่องด้านซ้ายมือบนนะครับ ที่เขียนว่าระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay นะครับ มีชุด control พวงมาลัยนะครับ เลื่อน track เลื่อนเสียงได้นะครับ แต่กลับไปที่หน้าไอคอนหลักของตัวหน้ากล่อง Xplay ไฟว์ จากบริษัท MICHIGA นะครับ ใช้งานง่ายครับ ใครๆก็ใช้ได้ หลังจากนั้นก็มาลองเล่น YouTube กันดูนะครับ ดู YouTube ตอนนี้นะครับ แล้วเราก็มาปรับเสียงขึ้นลงจาก control พวงมาลัยนะครับ Steering Control เดิมของรถนะครับ เลื่อน track ได้ด้วยครับ เลื่อน track เป็นรายการถัดไปนะครับ ขยายหน้าจอใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อไซส์นะครับ หยุดนะครับ มาลองเล่น Netflix กันดูครับ ใน Netflix เนี่ยนะก็เป็นสตรีมมิ่งหนังที่มีความยอดนิยมมากๆนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดทีเดียวนะครับ เข้า sign in บัญชีของเรานะฮะ แล้วก็เข้าไปเล่นดูนะครับ เลื่อนดูหนังที่รายการสักรายการหนึ่งนะครับ เรามาดูรายการนี้กันนะครับ หลังจากดูแล้วนะครับ ก็จะมี การเลื่อน fast forward ไปด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ เลือก audio subtitle ด้านล่างได้ด้วยครับ แล้วก็มาดูรายการถัดไปนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Play Store ครับ สามารถเข้า Play Store เพื่อเลือกดูรายการใหม่ๆนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันใหม่ๆได้นะครับ มาลองโหลด TikTok มาไว้ในเครื่องกันดูนะครับ แล้วก็ใน Google Map ก็เช่นกันนะครับ ใช้งานง่ายครับ แตะเข้าไปที่ Map นะครับ สามารถ search ได้ด้วยคำพูดนะครับ หรือใช้คีย์บอร์ดก็ได้ครับ เมื่อใช้คำพูดเสร็จแล้วนะฮะ เครื่องก็จะให้เราพูดเสียงสถานะที่เราต้องการจะไปนะครับ หลังจากนั้นก็นำทางครับ นะฮะในการนำทางด้วย Google Map ก็ถือว่ามีความแม่นยำมาก เพราะกล่อง จี พี เอส รุ่นนี้เนี่ยเป็นกล่องที่สามารถรับดาวเทียมได้พร้อมกันหลาย ๆ ดวงนะครับ แล้วก็เริ่มต้นนำทางครับ หลังจากนั้นเนี่ยฮะเมื่อเราต้องการนำทางด้วยแล้วก็ดูความบันเทิงนะฮะได้แตะปุ่มด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ดู YouTube ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ นำทางครึ่งหนึ่งได้แบบนี้ทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าง่าย ๆนะครับ แล้วก็สะดวกใช้ ในช่อง YouTube เนี่ยก็ให้ทั้งภาพนะครับ แล้วก็เสียงนะครับที่เสถียรมากนะครับ สัมพันธ์กับการเล่นดนตรีนะครับ หรือการร้องนะครับ มาดู Look ที วีนะครับ ก็คือพวกดูทีวี ต่างๆนะครับ พวกสตรีมมิ่งเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับ ช่อง Look ที วีจะมีโฆษณามากนิดนึงนะครับ แล้วก็เรายังสามารถเข้าไปเลือกใช้ การดูสื่อต่างๆได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับในหน้าจอของเขาก็ยังลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ บางเครื่องเนี่ยที่ซื้อมาอาจจะ ไม่ไม่ได้ใช้สักระยะหนึ่งใช้ใช้หลุดๆนะครับ แต่กล่องรุ่นนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เข้า Play Store อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูว่าจะโหลดอะไรได้บ้างนะครับ เราลองมาเล่น AISPlay ดูนะครับ AISPlay เนี่ยก็จะเป็น สตรีมมิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการดูกล่องนะฮะที่เหมือนเราใช้ในบ้านเนี่ยฮะแต่นำมาใช้ในอินเทอร์เน็ตในรถยนต์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทีวีได้หลายร้อยช่องทีเดียวครับ เลือก TikTok ดูนะครับ จากการที่เราโหลดเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะก็เลื่อนขึ้นมาดูได้อย่างนี้ครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะฮะ เป็นคลิปสั้นๆ
หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด เจ็ด แปด หก แวะมาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ